โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็น่าจะเป็น วันสุดท้ายแล้วก็คลิปสุดท้ายสำหรับ น้องมีโอแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าผมได้ตัดสินใจแล้วว่าผมจะขายนะครับทุกคน เพราะว่าแบบเอาไว้มันก็ไม่ค่อยได้ขับอะทุกคนนะคือผมไม่ได้ร้อนตังร้อนอะไรนะคือแบบจอดไว้มันก็จอดไว้เฉยๆทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็น่าจะมาทำคลิปสุดท้ายแล้วก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายท้ายสุดจริงๆและที่จะได้ยินเสียงน้องมีโอนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนนะ เดี๋ยววันนี้จะพามา พูดคุยกันเลยนะครับทุกคนก็คือมัน ใจจริงผมไม่อยากจะขายหรอกทุกคนแต่ว่าช่วงนี้มัน คือยังไงวะเศรษฐกิจมันอันนั้นนะทุกคนทริปมันก็ไม่ค่อยได้ออกได้อะไรนะครับทุกคนแล้วก็คือสายพานเนี่ยมันไม่มีเพื่อนขับด้วยนะครับก็เลยว่าตัดสินใจปล่อยไปก่อนนะครับทุกคนอันนี้ปล่อยถูกๆนะทุกคนนี่เขากำลังจะมารับตัวแล้วนะก็เลยแบบทำคลิปสุดท้ายให้คนดูหน่อยนะครับทุกคนไว้เป็นสตอรี่ของมันว่าครั้งหนึ่งผมเคยขับสายพานอะไรอย่างนี้นะครับ คือมันรถมันไม่มีปัญหาอะไรนะทุกคนก็คือคันนี้เพิ่งกลับมาจากทริปเลยทริปไอเขื่อนอุบลรัตน์นะทุกคนก็คือกลับมาแล้วผมก็เอามาจอดไว้เลยนะทุกคนรถก็ยังไม่มีปัญหาเลยนะครับไปกับทริปสบายๆเลยนะครับทุกคน แต่ว่าก็คือผมอีกเหตุผลหนึ่งผมก็คือแบบผมไม่มีตังค์ทำต่อด้วยแหละทุกคนนะก็เลยว่าตัดสินใจปล่อยไปก่อนนะครับไว้เราแบบมีตังค์ใหม่เราค่อยซื้อมาเก็บใหม่นะครับทุกคน นี่สภาพก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับชุดสีก็เงาๆเลยนะครับนี่ แต่ว่าจอดนานจนฝุ่นเกาะหมดแล้วนะครับนี่เอาไปก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยทุกคนเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวนะครับผม ไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะครับ ใจจริงแม่งโคตรเสียดายเลยทุกคนนะแต่ว่าเดี๋ยวมีแผนว่า เราน่าจะปล่อยไปเล่นน่าจะไปอยากขี่125ว่ะทุกคนนะอยากทำแบบ66จาก5อะไรอย่างนี้นะเอาไว้ไปขี่ทริปนะครับผมใส่กล้องติดหมวกโกโปรอะไรไปนะครับผมทุกคน นั่นก็เป็นความฝันอีกอย่างหนึ่งนะครับนี่ทุกคน ก็คือเอาไปพร้อมจบพร้อมแอคเลยอะทุกคนเห็นไหมทรงก็อย่าเป็นแว้นจ๋าเลยนะครับ ทรงโคตรน่ากลัวออกตัวน่าสงสาร หยอกๆนะครับ อันนี้ก็คือยังเป็นสเต็ปเดิมนะครับที่เราจะทำการปล่อยนะเป็น66ชัก3ประเก็นกระดาษนะครับประเก็นหมกนะครับ น้ำมันแดงนะครับผมแรงๆเลยนะครับเครื่องจบๆได500 ซีซีนะครับไดดำนะครับไม่ใช่บอสนะบอสแพงโพดว่ะไม่มีตังค์ซื้อหรอกนะครับผม เนี่ยก็ประมาณนี้แหละก็คือจะมาทำคลิปบอกนายเป็นคลิปสั้นๆนะทุกคนคลิปนี้ เหี้ยจะพูดแล้วโคตรเศร้าเลยว่ะนี่ พอจะปล่อยจริงๆแม่งโคตรใจหายเลยนะครับทุกคน ทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับถ้าใครแบบว่าเคยมีรถหลายๆคันเราปล่อยไปอย่างนี้นะ เนี่ยมันโคตรเสียดายเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรไว้เรามีตังค์ใหม่เราค่อยซื้อเข้ามาเก็บใหม่นะครับทุกคนแต่จริงไม่อยากจะขายหรอกนะครับก็คือไม่ได้ร้อนเงินไม่ได้อะไรหรอกทุกคน แต่จริงๆมันก็มีแผนนั่นแหละ มีแผนว่าจะซื้อเล่นรุ่นอื่นนะทุกคน เล่นเวทอื่นนะครับผม มันก็ขับแบบว่ายังไงวะ มันก็ขับมันๆเลยแหละทุกคนนะ เห็นไหม นี่ขับมันๆเลยนะครับ หน้าไม้ก็ยังไม่มีหรอก ก็คือผมยังไม่ได้เก็บอะไรเลยนะครับผม นะ ก็ปล่อยไปสภาพประมาณนี้แหละทุกคน ซื้อได้ก็ซื้อนะครับแต่เขากำลังจะมาเอาแล้ว นี่โอ้เสียดายเลยไอ้เหี้ย ดูดิ น่าเสียดายไหมทุกคน ก็ใครที่ติดตามที่ชอบคันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจริงๆนะครับ เดี๋ยวมีเวทอื่นมาให้ชมแน่นอนนะครับทุกคน อีกไม่นานเลย ช่วงขออภัยด้วยนะครับ พอดีเป็นไม่สบายนะครับ ช่วงที่ผมหายไปนานๆก็ต้องขออภัยด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าติดเรียนติดงานดนตรีติดอะไรหลายอย่างเลยทุกคนนะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปลงมาให้ดูเลยนะครับ ก็แบบว่าวันนี้ก็ลาโรงเรียนเลยนะเนี่ย ลาโรงเรียนเพื่อมาปล่อยรถเลย โอ้โห ก็เสียดายว่ะทุกคน เหี้ย นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละนะครับ ทุกคน นี่ท่อก็เอาท่อหนูไปเลยนะครับ ท่อหนูก็จะกังๆหน่อยนะครับ แต่ว่าเห็นสภาพทรงแบบนี้มันวิ่งดีนะทุกคนนะ ก็คือคาบูเอาไปไล่จบอีกสักหน่อยน่าจะโอเคนะครับ ตอนนี้ เหมือนน้ำมันท้ายมันจะลงไม่ทันนะครับ นี่ ตอนนี้ผมใส่เคเหลี่ยมนะ ปากเท่าไหร่วะ น่า 34มั้งทุกคน ใช่ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบัง อะไรเขาเรียกอะไรวะ บังฝุ่นนะครับ แถมไปด้วยเลย นี่ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่จะโชว์คาบูได้เท่เลยนะครับ ชุดข้างชุดอะไรก็เป็นสติปแข่งหมดเลยนะครับทุกคน ใช่ แรงๆเลย แต่ว่าเอาไปที่วันนั้นก็ไม่ได้ซัดไม่ได้อะไรสักเท่าไหร่หรอกทุกคน เพราะว่ายังไงล่ะ <laughs> รถมันไม่ค่อยเอาถนนนะทุกคน ดูโช้คดิ โช้คมันแตกนะครับ นี่โช้คหลังมันแตกแล้วก็ดูยางมันเล็กด้วย รูโหลดโช้คหน้าดิ โอ้โห ก็นึกว่ารถเชงนะครับผมทุกคนนะ ประมาณนั้นนะครับผมทุกคน เหี้ยพูดแล้วพูดอีกโคตรเสียดายเลยว่ะ ทำไงดีวะ เนาะ ไว้แบบว่าเรามีตังค์ค่อยซื้อมาเก็บใหม่ก็ได้นะทุกคนเนาะ นี่เครื่องก็ไม่เยิ้มนะ อันนี้จะเป็นคราบเฉยๆนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรนะครับผมทุกคน ก็น่าจะมีประมาณนี้เนี่ยทุกคน เดี๋ยวน่าจะลองให้ฟังเสียงอีกสักหน่อยแล้วทุกคน กันคิดถึงนะครับ คลิปนี้จะเป็นสตอรี่สุดท้ายแล้วทุกคน จะเป็นความทรงจำสุดท้ายแล้ว นี่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวหามาเก็บอีกสักคันนะครับผมทุกคนแทนคันนี้นะ นี่น้ำพักน้ำแรงเลยนะนี่ ทุกคนก็อาจจะเห็นสภาพที่มาแล้วแหละ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากผมเอามาทำแค่ทำเครื่องแล้วก็เปลี่ยนท่อจัดทรงใหม่แค่นั้นนะครับ พวกชุดสีชุดล้อก็ยังเป็นเดิมๆติดรถมาเลยนะครับ ขับสนุกดีนะครับทุกคน ประมาณนี้ก็จะมาทำคลิปบอกแล้วว่าผมได้ทำการปล่อยไปแล้วนะทุกคน เขาก็กำลังจะมาเอาแล้ว จากนี้ก็คงน่าจะมีแค่แดงจี๊ดแหละทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงดูนะครับ จะเล่าแค่ไหนกัน เดี๋ยวต้องลองดูนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับทุกคน เสียดายเลยว่ะทุกคน นะ คือแบบจะปล่อยจริงๆและใจหายเลยว่ะได้ยินเสียงครั้งสุดท้ายแล้วเป็นไงก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ บอกไม่ถูกเลย ไว้เรามีเราค่อยซื้อมาเก็บใหม่แล้วกันนะทุกคนนะ ใช่ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนเสียงก็ประมาณนี้เลยก็จะเหมือนเดิมนะครับเสียงยังแน่นๆเลยนะครับเอาไปนี่ไม่ต้องแทบทำอะไรกับเครื่องเลยนะครับนะใช่ ก็ประมาณนี้แหละสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเรารอติดตามว่าผมจะมีเวทใหม่หรือรถอะไรเข้ามา ในช่องเรานะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมทุกคนแล้วก็ครั้งนี้ผมได้ทำการปล่อยไปแล้วนะทุกคนนะฝากติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับไป